โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา ถ่ายคลิปเล่นซ่อนแอบกันนะครับเพราะเราอยู่ในช่องของหมูน้อยกาฟิว ซึ่ง เขาอะ ยังให้ผมมาแอบนะเพราะว่าแต่ไม่รู้ว่าฝั่งเขาจะถ่ายคลิปไว้ไหม ถ้าถ่ายคลิปไว้ผมก็น่าจะ ต้องอย่างแรกเราต้องหาก่อน สิ่งที่ผมบอกไว้ก็คือเราแอบได้เฉพาะซอย 5นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะไปไหน ผมมองอะไรไม่เห็นเลยในกล้องตอนนี้ เสียงรถสับมาจากฝั่งนี้นะครับเราไปดูก่อน โอเค ตอนนี้ เราเหมือนจะเจอเจ้าของคลิปแล้ว โป้งโป้งสองคน
Double kill.
โป้ง
มันใช้จิบ
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือเราเหลือคนหนึ่งก็คือซึ่งคนนั้นก็คือ เทยเถ่า นะครับเพราะฉะนั้นเรามีทางเดียวที่เราจะสามารถทำให้เราจับคนนั้นได้เร็วที่สุดก็คือบอกมามันอยู่ไหน
Afición,
มันอยู่ไหนจะพาไป
vosotros.
ไปพาเดี๋ยวพาไป
โอ้ยอย่าเชื่อจะค่ะ
ตามมา
ไม่ยุ่งยาก
อยู่แถวนั้น
22
ตอนนี้เรากำลังจะไป
23นะคะ
อันนี้ครับแล้วก็เรามาดูช่องนี้ครับอู้เขาอัดวิดีโอไว้ น่าจะได้ใช้ใน footage อยู่นะครับ
Bueno, Leo, quedaste un poco.
2 บวก 6ได้14เหรอ
นี่นะคะเขาหาเราเจอแล้วนะ
แล้ว ตอนนี้คลิปผมจะแข่งทั้งหมด2รอบนะ แล้วเราไปหาอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยคนนึงหายอุ้ยอุ้ยไอ้เยอะ
เอาจริงๆนะครับ คือผมเนี่ย แบบว่า
อะไรครับ
ถ่ายคลิปช่องกาฟิว
หมูน้อยกาฟิวนะครับ
ซึ่ง ตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอใครปัญญาอ่อนเท่ากาฟิวแล้ว
เอ้ยอยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
อันนี้พูดหยอก อันนี้พูดหยอก โอเค โป้งเก้าโป้งไอ้เก้า
ครับผมปิดปิดปิด
โอเค turn แรกจบ วันนี้ผมจะมาเอก เล่นเอกนะ ก็คือนี่ turn ที่2แล้ว เราใช้เครื่อง ฟิวถ่ายแล้วก็คือ น่าจะใช้ เครื่องของ ไอ้ หนึ่งน่าจะได้ ไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมจะ มันเนียนนิดนึง ตอนนี้ แอบไม่ได้ ฮะ มาเลยอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราไปตรงนี้ ครับ น้องผมน่าจะเดินเจอคนแรก ฮะ เปิดเบาๆ ฟิวเข้ามา
ทางเหมือนไฟ
ใช่มาเข้ามาเลย
เข้าไม่ได้
เข้าได้
เดี๋ยวโดนด่า มาไว้เหตุฉุกเฉิน ขังไอ้เต้าก็ได้
เมื่อกี้ครับ ฝั่งนี้เขาเจอเราแล้ว เขายังไม่เจอผมเขากำลังจะไป เมื่อกี้ เลยครับ
Run.
เมื่อกี้ วิดีโอค่ะ เราลงมาอยู่ล่างแล้ว โธ่ ครับโดนคนโดนโป้ง พวกมันเป็นไงบ้าง
มันกำลังมันขึ้นไปตรงนั้นแล้วกำลังลงมาตรงนี้
อ๋อโอเคขอบคุณแล้วเอามากล้อง อย่าบอกนะว่าเจอกู ใช่ไหม
มัน ตรงเจก้าแล้ว
กูโคตรฉลาด
บอกกูหนีไม่ทันโดนโป้งแล้ว
กูบอกให้มึงขึ้นมาตั้งนานแล้วมึงไม่ขึ้นมา
กูนึกว่าพวกมันไม่รู้
รู้ดิ
ทัน
ใช่ได้อยู่ ตอนนี้นะผมมันจะมาทางนี้นะ
บอกพวกมันมาแล้ว ป้าผม รวมตัวแอบก่อน
ส่วนสองน่าจะยังไม่มีใคร คนโป้งยังไม่มาครับ คนโป้ง
เกิดอะไรขึ้นผม
ไอพีทอะไอพีท
มีข่าวไหม ออมออกมา
แล้วมันจะไปไหนก็ไป
พวกกระบิดอะ
มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว อ่ะไม่มีไม่มี ไม่มี พวกมันไปหมดแล้วอะเดี๋ยวบอกว่าพวกมันอยู่ตรงไหน พวกมันอยู่ตรงนี้พวกมันไปตรงนั้นแล้ว
Run.
เฮ้ยครับ ยัง จบแล้ว
หาไม่เจอแล้วอ่ะ
เธอสองจบแล้วครับ